โอ้มดีกว่า อยู่แดดมันเดียวฮ้อนเหมาะ
เย็นละค่ะ ตุงมาแล้ว ตุงมาแล้ว
ผัดผัดเย็นแล้วนะ
ตุงมาเป็นใจได้อ่ะ ตุงมาแล้ว
นั่นแหละ
พกมาตั้งเจ้าหรือว่าน้ำมันเย็นกว่าเนี้ย
นั่นน่ะ
เออ
เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำลงไป มาแล้ว
เออเอามาตั้งแต่เจ้าน้ำเอามาใส่ก่อนน้ำแข็งกล้ามาตุงมันแบบนี้เลย เออ
สั่งจะมาสั่งจะมามาวันนี้
เออ
ถ้าสั่งวันนี้หนูมา
เอามาแค่เช้าแก มาตั้งแต่พระกำลังเทศ ตัวประเทศ ใช่อะเดี๋ยวเขาจะไว้กี่แหนม
หลับ หลับมัน อืม
ใช่ป่ะใช่อะใช่อะ
เนี่ยเอาไปมันเย็น
เออ เนาะ เนาะ เนาะน้ำนุ่มมุดเอาเลย ขอน้ำแข็งเข้า ก็เย็นแล้วค่ะ
เอาใส่น้ำมันเย็นได้
อืมแน่นเย็นตายอะ เออนั่นน่ะ